หน้าที่ของนักออกแบบเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือบางทีลูกเราต้องตีความสิ่งที่ลูกค้าเข้าใจด้วยลูกค้าไม่ได้เข้าใจถึงขนาดลูกค้าไม่ได้เป็นนักออกแบบลูกค้าไม่สามารถให้บรีฟที่ชัดเจนได้บอกเฉยๆว่าเขาอยากได้อะไรกว้างๆหน้าที่ของเราคือเราต้องตีความตรงนั้นซึ่งมันมีโอกาสมากถ้าเราไม่ทำความเข้าใจทำความรู้จักเขาตีโจทย์ให้แตกถ้าลูกค้าคนหนึ่งบอกว่าผม happy กับ Saiyart มากผมเชื่อผมเชื่อมั่นใน Saiyart เพราะฉะนั้นคุณต้นอยากทำอะไรก็ทำมาเลย โอ้โหถ้าเจอลูกค้าอย่างนี้คือผมเหนื่อยมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำไงให้ผมไม่หลงทางสวยของเขากับสวยของผมไม่ตรงกันใช่ไหมครับเราจะทำไงให้มันตรงกันผมก็ต้องคุยกับเขาผมก็ต้องทำความรู้จักเขาอย่างเช่นถ้าเขาจะเอาไปใช้ที่บ้านบ้านนี้อยู่ที่ไหนบ้านนี้เป็นบ้านพักตากอากาศอยู่ริมทะเลถ้างั้นผมก็จะออกแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับทะเลเนี่ยน่าน่าจะค่อนข้างเข้าแก๊ปแล้วแล้วผมก็ต้องคุยคุยคุยมากทำความรู้จักกับเขาแล้วสุดท้ายมีเส้นทางไม่ใช่ไม่รู้จะหลงทางไปไหนมาไหนงานสุดท้ายออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้คือเรื่องหลงทางที่ผมพูดถึงก็คือเราต้องตีโจทย์ให้แตกแล้วเราต้องเข้าใจว่างานไม่ใช่แค่ให้สวยแต่งานนั้นจะต้องมีคุณค่ากับลูกค้าต้องตีโจทย์ให้แตกว่าเขาต้องการอะไรหรือถ้าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องการอะไรเป็นหน้าที่ของเราที่จะบอกเขาว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการอะไรคือการที่ผมทำมาแล้วนะทำให้คนนู้นคนนี้แล้วมันทำให้งานชิ้นนี้มันมีคุณค่ากับเขาผมเลยเสนออันนี้กับคุณนี่คือตัวอย่างที่จะทำให้โต๊ะตัวนี้ถ้าเกิดว่าโอเคเอามาอ่ะมีรอยแตกซ่อมแซมธรรมดาใส่ขาปุ๊บเป็นโต๊ะตัวหนึ่งกลับเป็นโต๊ะที่ผมทำให้ไอ้รอยแตกตัวนั้นน่ะมันมีเรื่องราวมีคุณค่ามันกลายเป็นสิ่งที่แบบเขาอยากจะให้คนมาที่บ้านแล้วเขาอยากจะเล่าเล่าเล่าแล้วเขาไม่เบื่อเพราะเขาพูดเรื่องของตัวเองนี่คือ value added นี่คือการใส่เรื่องราวเข้าไปในชิ้นงาน แล้วมันจะทำให้งานตัวนั้นน่ะแตกต่างซึ่งตรงนี้ผมเห็นคุณค่ามากๆและถ้าเกิดว่าเอ่อเห็นโลโก้ของ Saiyart นะครับคำว่า Saiyart แล้วจะมีคำกำกับอยู่ใต้คือ Artist Carpenter คุณพ่อพูดกับผมอยู่เสมอว่าช่างไม้เราจะอยู่รอดได้เราเป็นแค่ช่างไม้ไม่ได้เราต้องเป็นศิลปินด้วยนั่นน่ะคือการที่เราใส่เรื่องราวเข้าไปใส่ศิลปะเข้าไปในชิ้นงานแล้วจะทำให้มันแตกต่าง